เที่ยวแล้วนะคะทุกคนนะ วันนี้เดินมาเที่ยว ลาฮอชลาฮอช ตอนนี้ก็ชอลุยเข้าไปที่โบสถ์เข้าไปข้างในโบสถ์ เมือง โบสถ์ ก็เดินเข้าไปข้างในแล้ว เราก็จะถ่ายข้างนอกนะคะทุกคน ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะวันนี้คนเดินแต่เช้าเลย น่าจะช่วงเช้าช่วงเที่ยง อาจจะเดินหาของกิน นักท่องเที่ยวมาเดินพัก อันนี้จะเดินไปข้างบนอะไปทางไหนไม่รู้ มันจะมีทางเดิน เดินเดินเดิน เดินมาเที่ยวนี่ของเยอะแยะพลุงพลัง ติดดอกไม้เต็มเลย ดอกไม้สวยๆ นักท่องเที่ยวจะเยอะ มาดู เดินดูเชิร์ตแกขึ้นไปข้างบนมา เราไม่ได้ไป มาแล้ว ก็เดินนะคะทุกคนเดินจะไปที่รถแล้ว เดินกลับไปที่รถ เดินกลับบ้านแล้วเขามาไม่นาน มาแป๊บเดียว เออ ดูบ้าน ดูบ้านข้างบน อือฮะ บ้านอยู่บนเขา นี่เป็นร้านอาหาร นู่นนะบ้านอยู่ข้างบนเขา แล้วก็เป็นนู่นปราสาท ปราสาทอยู่ข้างบน บรรยากาศยามเช้าจ้าทุกคน เราก็ออกมาแต่เช้ามาถ่ายคลิปก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ เฮอร์อะไรนะฮือเบอร์มงฮือเบอร์มง แต่ว่าเป็นเมืองของ ลาคอชตอนนี้เราก็มาแต่เช้า10 โมงนะแต่อากาศเย็นๆวันนี้ วันนี้บรรยากาศแบบเย็นๆ นี่ทุกคน วิวตะวันทางนู้น อันนี้ก็จะเป็นที่ดำๆนี่ก็อัดฟาง ฟางอัดแล้วก็วิวค่ะทุกคนบรรยากาศ บรรยากาศดีแต่มีลมเย็นๆนิดหน่อย 22 องศาค่ะวันนี้ พาชมเมืองนะคะทุกคน นี่จะเป็นที่นั่ง วิวสวยนะ คนปั่นจักรยาน อ๋อนี่บ้านหลังใหญ่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าซอย เดินผ่านซอย ซอยนี้ บรรยากาศ เมืองระฮอตเฮอร์เมอร์มงเฮอร์เบอร์มง สวยนะ บรรยากาศสวยงามทุกคน ก็เดินค่ะทุกคน เพิ่งกินข้าว เพิ่งกินข้าวอิ่ม ถ่ายบรรยากาศทุกคน บ้านหลังนั้นก็สวยๆ ไกลอยู่นะ จะไปดีหรือไม่ไปดี จะเดินไปดี เขาบอกว่ามีฟาร์มวัว เราก็สามารถเห็นฟาร์มวัวได้ เราจะไปดีหรือไม่ไปดี <laughs> ไปดีหรือไม่ไปดีทุกคน จะเดินไปต่อดีหรือเปล่า แต่มันดูแบบไกลอะ ดูไกลกัน ต้องเดินลงเนินลงไปอีกอะ จะไปดีหรือไม่ไปดี มันต้องเดินลงไปนู่นอีกอะ ลงไปลงเนินไปนู่นอีก ถ้าไปข้างบนไปถ่ายข้างโน้นข้างบน แต่นี่มันจะเดินลงไปข้างล่าง นู่นลงไปนู่น <laughs> จะไปดีหรือไม่ไปดี ไปดีหรือไม่ไปดี ไกลอยู่นะ เพราะว่าเวลาเรา มันต้องเดินลงไปอีกไกลเลยอะ ลงเดินลงไป ไกลอยู่ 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 กลับไปเดินไปทางนี้ ไกลอยู่ ไกล <laughs> แต่มันก็น่าเดินอยู่นะ แต่ดูเหมือนจะไกล ดูเหมือนมันจะไกลอะ ดูดิ บ้านหลังนี้สวย นู่นเราจะเดินไปทางนู้น เดินลงไปดีไหม นู่นน่ะวัวเต็มเลย วัวอยู่ทางนู้นเต็มเลย เดินไปทางนู้นดีฝ่า นู่น วัวเต็มเลยนั่นน่ะ ดูดิวิวดิโอ้ยวิวทุกคน วิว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 นู่น เห็นบ่เห็นวิวไหม วิวสวยๆ กินข้าวแล้วก็มาเดิน อะไรมาจอดอยู่ตรงนู้น แล้วเขามาทำอะไรไม่รู้ รถมาทำทางหรือทำอะไรหรือเปล่า อ๋อเนี่ยเมื่อกี้ก็ให้เราเดินไปนู่น แล้วเดินลงไปนู่นไปฟาร์มวัวข้างล่าง ก็ไม่กล้าเดินไปนะคะนู่นเขาบอกให้เดินไปนู่น ก็จะเจอฟาร์มวัวเยอะแยะเขาบอก น่าจะนู่นแหละ นู่นรถเขามาทำอะไรไม่รู้นั่นข้างบนน่ะ โอ้เต็มเลยฟาร์มวัวฟาร์มแกะ เยอะมากมายทุกคน ทุ่งนาตอน10 โมง วัวเดินออกมาเต็มเลยยังไม่ร้อนไง อากาศยังไม่ร้อนดูดิเต็มเลย ลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไรเนี่ยเต็มเลย ต้นอะไรไม่รู้ ลูกเยอะ เต็มเลย เนี่ยเขาบอกว่าให้เดินไปนี่ เขาบอกว่าให้เดินไปทางนู้น เราก็จะเดินกลับแล้ว นี่ก็สวยนะ เนี่ยดูดิสวยนะ ดูดิหมู่บ้านเขา มีหลายทางมากเลยนะ อันนี้ก็ไปอีกทางหนึ่ง นี่จะถึงบ้านเขาแล้วนะ เราต้องเดินทางตรงนี้ค่ะทุกคน นี่บ้านอยู่ทางขวามือ เดี๋ยวขวามือก็ถึงแล้ว เดี๋ยวขวามือก็ถึงบ้านเขา นี่ไง เนี่ยทางขวามือ บ้านเขาจะยกแบบสวยๆ เป็นรีสอร์ทสวยๆ หมาก็จะเห่าค่ะทุกคน ทางซ้ายลงไปนี่ก็จะเป็นฟาร์มวัว ซ้ายลงไปก็เป็นฟาร์มวัว อันนี้ก็ทางข้างบนนู้นก็ไป เราก็จะเข้าแล้ว หมาก็เห่าเรา อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ท เข้าแล้ว เข้าบ้านแล้วทุกคน ปากทางก็จะมีดอกกุหลาบสีเหลือง ปากทางจะมีดอกกุหลาบสีเหลือง มีถั่วด้วยนี่ ถั่วที่เราไปกินอ่ะเขาเรียกถั่วอะไร มีถั่วด้วย มา มา มาเห่า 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 ไปแล้วทุกคน พาเดินแค่นี้เด้อ ตอนเช้า จบคลิปก่อนจะกลับบ้าน เดี๋ยวเราก็ไปคลิปต่อไปนะคะ วันนี้พามาเที่ยวเฮอร์เบอร์มง เฮอร์เบอร์มง เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ดูค่ะทุกคน วิวสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะคะ กำลังจะเดิน ดูวิว นี่วิวทางก่อนจะกลับ วิวสวยมากค่ะทุกคน ข้างทาง ทางแต่ทางเล็ก ทางว่าเป็นเขา ทางก็จะแคบ แต่วิวสวยค่ะทุกคน วิวข้างทาง อันนี้ต้นสนทั้งหมดเลย ดงต้นสน อันนี้ป้ายนะ ช่องหมู่บ้านเขาก็จะเป็นฟาร์ม ก็จะทำแบบฟาร์มเนาะ หมู่บ้านเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านตรงหุบเขา โอเค โอเค Yeah โอเค ได้ลูก อันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะคะ วัวกำลังกินหญ้า บรรยากาศยามเช้าๆ ช่วงนี้ก็จะเย็นๆ นะคะทุกคนนะคะ ดูดูดู โอเค เป็นป่าสนค่ะทุกคน ดูดิ มีแต่ป่าสน สนหมดเลย นี่ทางป่าสนหมดเลยทั้งสองข้างทางทุกคน Yeah อันนี้ก็เป็นป่าสนหมดเลยค่ะทุกคน เนี่ยเห็ดดีนักเนี่ย ป่าอย่างเงี้ย ป่าเห็ดเลยนะเนี่ย ออกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดอีกแล้วนะคะ
They do maize.
Yeah อันนี้ก็จะเป็น maize?
Understand maize?
Yeah, yeah. อันนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะทุกคน ไร่ข้าวโพดสองฝั่ง สองฝั่งทาง ก่อนที่จะออกถนนใหญ่ พอเดี๋ยวพอไปถนนใหญ่เราก็จะไม่มีวิวแล้วนะคะ ก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ไปแล้ว อันนี้ก็เนี่ย นี่ระหว่าง อันนี้ทางออกจากบ้านเพื่อนมานะคะ เป็นเขาสวยมาก ธรรมชาติ เห็นด้วยตาเปล่าสวยมากอะ โอ้ นู่นนะ อันนี้ยิ่งสวยเลย นู่นนะทุกคน อันนี้เราก็พาชมวิวนะคะ สองข้างทางก่อนจะออกถนนใหญ่นะคะ ก่อนจะออกไปนะคะ นี่ทุกคนดูดิ ธรรมชาติค่ะ วิวธรรมชาติ วิวทางเบลเยียม อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวเนาะ เขาก็จะมาเที่ยวกัน แบ่ง แล้วก็เอาวิวธรรมชาติสวยๆ ของเบลเยียมมาฝากทุกคนนะคะ นี่ทุกคนชมมานะคะ ชมไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีรถวิ่งผ่านมานะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีรถ รถก็จะห่างๆ ข้างบน เมืองช่องปลง 5 โมงแล้ว